สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจากเพจ Forex Trade Review สนับสนุนโดย โบรกเกอร์ ไอ เอ็กซ์ นะครับ โบรกเกอร์มาตรฐานระดับโลก เอ ซิส MISA เอฟ เอส ซี เอ แล้วก็ เอฟ เอส ซี นะครับ มีบัญชี สี่ ประเภทให้เราเลือกใช้นะครับ มีโบนัสฝากเงินนะครับ เป็น Deposit Bonus รวมถึง Free Swap ไม่มีค่าคอมมิชชั่นนะครับ ก็ราคาทองคำนะครับ เรามาอัปเดตกันนะครับ เช้านี้เลยนะครับ เช้าวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ สิบ โมงนะครับ วันนี้เราได้เห็นอะไรนะครับ ก็ในกรอบเวลา สี่ ชั่วโมง ณ ตอนนี้นะครับ เราจะเห็นว่าราคาขึ้นมาทำ อี คิว เอช หรือว่าตัว Equivalent High นะครับ หรือว่า High ที่เท่าเดิมได้แล้วนะครับ เดิมนะครับ เป็น All Time High อยู่ประมาณ สองเจ็ดห้าแปด นะครับ วันนี้ก็เรียกว่าขึ้นมาทำทดสอบตัว All Time High แล้วนะครับ ซึ่งโครงสร้างราคานะครับ เขาเป็นเทรนขึ้นอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสขึ้นมาตรงนี้เราบอกว่ามันเกิดขึ้นได้ค่อนข้างแน่นะครับ แม้ว่าช่วงที่มันย่อไปนะครับ เมื่อวานนี้อาจจะย่อลงไปประมาณหนึ่งนะครับ ลงไปถึง สองเจ็ดสองห้า โดยประมาณนะครับ แต่ว่าก็ปรับตัวขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสัก สามสิบห้า เหรียญแล้วนะครับ เรามาอัปเดตกันต่อนะครับว่า โอกาสมันไปทางไหนนะครับ ตอนนี้สิ่งที่เป็นไฮไลท์นะครับ หรือว่าสิ่งที่อยู่ในโฟกัสของนักลงทุนอะไรต่างๆนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการเลือกตั้งของสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ ห้า พฤศจิกายนนะครับ อีกประมาณ หนึ่ง สัปดาห์นะครับ ตัวดอลลาร์เนี่ยก็แข็งนะครับ ทองคำก็แข็งค่าเช่นเดียวกันนะครับ ทองคำในกรอบรายวันนะฮะ เราดูกันว่าราคาเนี่ยเขาอยู่ใน order block สีชมพูนะครับ วันนี้นะครับราคาเริ่ม breach นะครับ หรือว่าขึ้นมาเทรดอยู่ใน order block แล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่สามารถสรุปได้นะครับ เราต้องดูว่าแท่งปิดของวันนี้เป็นยังไงนะครับ ถ้ามันปิดออกมานอกกรอบนะครับ โครงสร้างที่ผมเคยนำเสนอนะครับ ในบล็อกของการเคลื่อนที่ตรงนี้นะครับ อาจจะเคลื่อนที่ไปต่อนะครับ boundary ถัดไปประมาณ สองเจ็ดแปดศูนย์ นะครับ เพราะฉะนั้นแท่งปิดของวันนี้สำคัญเลยนะครับ ในกรอบเวลาราย สี่ ชั่วโมงนะครับ สี่ ชั่วโมงเนี่ยนะครับ ก็ราคานะครับ ได้มีการเบรกตัวโครงสร้างนะครับ เป็นกรอบแนวต้านของเขาเส้นปะตรงนี้นะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าราคาลงมา test นะครับ สองครั้งนะครับ แล้วก็ดีดตัวขึ้นไปนะครับ เมื่อวานนี้ก็ปรับตัวขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็เช้าวันนี้เลยแท่งปัจจุบันนี้นะครับ ราคามีการทะลุกรอบสีชมพูขึ้นมานะครับ การที่ราคาขึ้นมา test แถวๆนี้นะครับ สองเจ็ดแปดห้า ผมมองไว้นะครับ หรือว่าวิเคราะห์ไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วมันมีโอกาสย่อได้นะครับ วันนี้นะครับ ถ้าจะย่อย่อไปถึงไหนนะครับ หรือว่าบางท่านอาจจะโฟกัส short กันอยู่นะครับ ในลักษณะของ swing trade เนี่ย จุดที่หน้าราคาอาจจะลงไปถึงได้ครับ ก็ประมาณ สองเจ็ดสี่สอง นะครับ ระยะการเคลื่อนที่เนี่ยก็ประมาณนะครับ จุดนี้ลงไปตรงนี้ประมาณ สิบห้า เหรียญนะครับ ตัว บี บี Middle Band นะครับ หรือว่า เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ของกรอบเวลา สี่ เอส นะครับ เขาอยู่ สองเจ็ดสามห้า แถวๆนี้นะครับ ก็เป็นเส้นสีดำนะครับ ราคา อาจจะย่อกลับลงมาได้นะครับ เพราะว่าในโครงสร้างโดยรวมของกรอบ สี่ เอช เนี่ยเขาเคลื่อนที่เป็นลักษณะของ sideway ระหว่างกรอบแถวๆนี้อยู่นะครับ ตัว upper band นะครับอยู่ประมาณ สองเจ็ดห้าห้า lower band อยู่ประมาณ สองเจ็ดหนึ่งห้า นะครับ แท่งนี้นะครับแท่ง สี่ เอช เนี่ยสำคัญนะครับ จะบอกว่าราคา confirm เป็นขาขึ้นเมื่อไหร่นะครับ ราคาควรจะปิดนะครับอยู่เหนือ สองเจ็ดแปดห้า นะครับหรือว่าตัว all time high เดิมนะครับ ถ้าปิดได้นะครับ ขึ้นไปแบบนี้ย่อมานะครับ เรา follow buy ต่อนะครับ เรามองเป็นบล็อกบล็อกไปนะครับ target อยู่ประมาณ สองเจ็ดแปดศูนย์ นะครับ ก็คือการ copy ไอ้บล็อกสีชมพูตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราเป็น tentative นะครับ หรือว่าความน่าจะเป็นที่อาจจะเกิดขึ้นก่อนนะครับ อันนี้เรา กำหนดบล็อกขึ้นมาลอยๆก่อนนะครับ ถ้าราคาขึ้นไปนะครับ ตัว confirm นะครับ สองเจ็ดห้าเจ็ด โดยประมาณนะครับ ก็คือตัว high เดิมนะครับ ไปดูกรอบเวลา หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ กรอบเวลา หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้เราดูการมาเมื่อวานนะครับ แล้วก็ตัว โครงสร้างพฤติกรรมราคาเนี่ยนะครับ ตัวเขามีการเบรกตรงนี้นะครับ เมื่อวันศุกร์นะครับ แล้วก็เมื่อวานลงมา test แล้วก็ค่อยๆขึ้นเป็น sideway up ไปเรื่อยๆ จุดนี้เราที่จุดที่เราเห็นเนี่ยราคาขึ้นไป test ตัว supply zone อย่างที่บอกนะครับ ตรงนี้มันเป็นช่วงของโซนซึ่งมีโอกาสย่อได้สูงนะครับ กรอบ หนึ่ง เอช เนี่ยกรอบ สี่ เอช นะครับ เราจะเห็นว่ามันเกิด bearish divergence เกิดขึ้นนะครับ เราจะเห็นว่า อาร์ เอส ไอ มันลดต่ำลงนะครับ ราคามี equivalent high นะครับ ทีนี้นะครับ ตอนนี้ผมมองยังไงนะครับ การเคลื่อนที่ถัดไปเนี่ยมันน่าจะเป็นการ หลังจากที่ขึ้นแล้วนะครับ ที่มองไว้ว่าขึ้นตรงนี้แล้วก็ย่อได้นะครับ หน้าจุดที่น่าสนใจสำหรับ follow buy ตอนนี้ผมมอง สองเจ็ดสี่สอง แถวๆนี้นะครับ เพื่อที่จะขึ้นไปต่อนะครับ แนว บี บี Middle Band อยู่ใกล้เคียงนั้นนะครับ ตรงนี้เป็น demand zone นะครับ แล้วก็มีเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ อยู่นะครับ ในโครงสร้างปัจจุบันนะครับ ก็อาจจะเห็นนะครับตัว โครงสร้างของตัว Sideway Up ชุดนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขยับนิดนึงนะครับ ยึด swing high นี้แล้วกันนะครับ เราก็จะได้อันนี้อาจจะลายตานิดนึงนะครับ คือในโครงสร้างตัวนี้อ่ะโอเค ผมขยับมัน ปึ๊บ ครับยึดตรงนี้แล้วกันนะครับ ทำเป็นสีออก สีอื่นนิดนึงนะครับไฮไลท์ขึ้นมา สีเขียวนะครับ สีส้มแล้วกันนะตรงนี้นะครับโครงสร้างราคาเขาเป็นอย่างนี้นะครับใน flag นะมองเป็น channel ก็ได้ครับหรือว่าเป็นอาจจะมองเป็น bear flag ก็ได้นะเพราะว่าราคามันอาจจะปรับเปลี่ยนได้นะครับลงมาชนรับแล้วก็เด้งไปนะครับตรงนี้เนี่ย ถ้าเรามองแบบว่ามุมที่ไม่ค่อยดีนะครับราคาอาจจะย่อมาตรงนี้ สองเจ็ดสี่สอง นะครับแล้วก็สุดท้ายเขาอาจจะกลับลงมาตรงนี้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการ การเทรดเนี่ยเราต้อง เอ็ม เอ็ม นิดนึงนะครับหรือว่าควบคุมความเสี่ยงนิดนึงอย่ามองว่าจะไปทางด้านเดียวนะครับเพราะว่าผมให้ condition เงื่อนไขว่า สองเจ็ดห้าเจ็ด สองเจ็ดห้าแปด เขาต้องทะลุได้ก่อนนะครับถึงจะ confirm เป็นขาขึ้นแบบนี้นะครับถ้าไม่ได้ทะลุขึ้นไปเนี่ยนะครับราคายังมีโอกาสเคลื่อนที่ลงมานะครับในกรอบตัวสีส้มตรงนี้ได้นะครับแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวจะ confirm ว่าราคาจะลงมาเป็นแนวสีส้มนะครับก็คือราคาต้องเบรกตัว สองเจ็ดสี่สอง ลงมานะครับตรงนั้นเป็น criteria นะครับในการเทรดของพวกเราแล้วกันนะครับแล้วก็ขอให้โชคดีมีกำไรในการเทรดนะครับในการเทรดนะครับผมใช้แพลตฟอร์ม MetaTrader ไฟว์ นะครับซึ่งเป็นแอปพลิเคชันสำหรับตัว Desktop นะครับผมใช้บัญชีประเภท long นะครับมี spread ต่ำที่สุดนะครับเทรดทองคำ spread อยู่ที่สี่นะครับคู่เงินหลักนะครับอยู่ที่ศูนย์ สอง สาม ประมาณนั้นเท่านั้นนะครับ จี ยู ศูนย์นะครับ อี ยู ศูนย์ ยู เจ ก็ศูนย์นะครับสนใจนะครับสามารถดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันนะครับเขามีแพลตฟอร์มอื่นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันสำหรับ Android นะครับดาวน์โหลดได้จาก Google Play นะครับแล้วก็แอปพลิเคชันสำหรับ iOS นะครับจาก App Store นะครับลงทุนได้อย่างเหนือชั้นเพียงคลิกเดียวนะครับ เทรดสินทรัพย์ได้กว่า สองร้อยห้าสิบ รายการบนแพลตฟอร์มนะครับดาวน์โหลดเลยตอนนี้นะครับจาก Google Play แล้วก็ App Store นะครับ search คำว่า ไอ ยู เอ็กซ์ นะครับเลือกเทรดอย่างมืออาชีพด้วยต้นทุนที่ต่ำลงนะครับ spread นะครับอย่างที่เราเห็นกันไปแล้วนะครับทองคำเนี่ยแคบมากๆนะครับสำหรับบัญชีเพศรองบัญชีเพศอื่นนะครับก็มี spread ที่ต่ำเช่นกัน spread ต่ำเนี่ยทำให้เราสามารถนะครับเทรดเข้าเทรดแล้วนะครับสามารถเป็นปิดบวกนะครับหรือว่ากราฟทำกำไรได้อย่างรวดเร็วนะครับเทรดแบบไม่มีค่าธรรมเนียมฟรี swap ไม่มีค่าคอมมิชชั่นฝากและถอนฟรี ได้เปรียบยิ่งกว่าค่า spread ต่ำนะครับได้รับรางวัลมากมายจากหลายสถาบันนะครับแล้วก็นะครับปัจจุบันนะครับอยู่ภายใต้การดูแลของ เอ ซิส ซึ่งเป็น Top License ในระดับโลกด้วยนะครับ รับสิทธิพิเศษไม่รู้จบกับโปรแกรม Lot Back ยิ่งเทรดมากคืนกำไรเข้าพอร์ต ส่งคำสั่งซื้อรวดเร็วเฉลี่ย สามสิบ มิลลิวินาที ง่ายกว่าที่เคยนะครับสำหรับตัวแอปพลิเคชันนะครับรวมทั้งหมดทุกอย่างนะครับอยู่ในหน้าเดียวนะครับเทรดซื้อฝากสอนติดตามสินทรัพย์ที่เราสนใจดาวน์โหลดได้เลยตอนนี้นะครับแอปพลิเคชัน ไอ ยู เอ็กซ์ จาก Google Play แล้วก็ App Store แล้วก็พบใหม่กับการวิเคราะห์ราคาทองคำจากเพจ Forex Trade Review สนับสนุนโดย โบรกเกอร์ ไอ ยู เอ็กซ์ โบรกเกอร์มาตรฐานระดับโลก สวัสดีครับ